นะคะ
ต้อนรับนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ท่านก็ได้ทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะตามด้วยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม คุณมณพรเจริญศรีนะคะที่ เดินอยู่ด้านหลังของท่านนายกรัฐมนตรี ก็มีการจับไม้จับมือกับประชาชนที่มารอ
ชาวอำเภอหนองพอก
แล้วก็ทักทายอย่างเป็นกันเองค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดต้อนรับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเสียงมา มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเอาเสียงมา เอาเสียงมา เอาหนองพอกหนองพอกเสียงมา หนองพอกหนองพอกส่งเสียง นายกเศรษฐาทวีสินมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว แล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว ขอเสียงชาวหนองพอกร้อยเอ็ดดังๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ นายกรัฐมนตรีพี่น้องซอยกันเลือกครับพี่น้องครับ หัวหน้ารัฐบาลของพี่น้องประชาชน ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ เสียงต้อนรับจากหนองพอกร้อยเอ็ดดังๆ ไผเป็นกองเชียร์เป็นกองหนุนรัฐบาลเศรษฐาเสียงมาดังๆ ฮึบฮึบ ฮึบ มาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบ เอ้าแม่เต้นน้ำแม่ฟ้อนน้ำครับ ฮึบฮึบ ฮึบเสียงหนองพอกเสียงดังๆ หัวหน้ารัฐบาลครับ ที่นำพาและขับเคลื่อน นโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนครับ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินครับ พร้อมคณะรัฐมนตรีครับวันนี้ ลงพื้นที่ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด และนี่คือเสียงต้อนรับที่อบอุ่นและยิ่งใหญ่จากชาวหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเสียงมา เอาไผ่ยักษ์ฟอนต้อนรับนายกน้ำกันครับพี่น้องครับ มาแล้วครับขยับเข้ามาใกล้เวทีทุกขณะครับ ขยับเข้ามาครับตอนนี้ มาลั่นรับนายกหลายหลายมือนี่ขอเสียงพี่น้องอสม ดังๆนะครับพี่น้องครับอสมกับมาหลายหลายมือนี่ครับขอเสียงพี่น้องประชาชนคนหนองพอกร้อยเอ็ดดังๆ ถือโอกาสตบมือน้ำเฮ่น้ำฟ้อนน้ำครับพี่น้องครับ บรรยากาศต้อนรับนายกรัฐมนตรี ที่สุดอบอุ่นครับ จากบ้านเฮาครับหนองพอกร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ถือว่าลงพื้นที่มาตรวจงาน มาแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับมื้อนี้ หัวหน้ารัฐบาล โตจริงเสียงจริงครับ ผู้ซึ่งประกาศว่า มาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาเพื่อตำแหน่งครับแต่มาเพื่อพี่น้องประชาชน เศรษฐาทวีสินพี่น้องปรบมือพร้อมเสียงเฮดังๆขยับเข้าใกล้เวทีครับพี่น้อง ผู้ใดมอบผ้าขาวม้าแล้วซอยจื้อไหวนะครับเรื่องของเฮาผืนไหนครับ เดี๋ยวนายกสีน้ำผ้าขาวม้า ไปประชุมในเวทีระดับโลกครับ ซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้าหนองพอกโกอินเตอร์ครับพี่น้องครับ
รับรองสะดวกสบายใจหากได้เจอพรรคเพื่อไทยเพื่อเธอซอฟต์พาวเวอร์เยี่ยม
บรรยากาศที่ สุดจะอบอุ่นครับมื้อนี้
สรรสิ่งใหม่
สื่อมวลชนเพื่อเขียนรายงานข่าว
อนุรักษ์และสืบสานตลอดมวยไทยหรืออาหารภาพยนตร์จนถึงหมอ
พี่น้องชาวหนองพอก ต้อนรับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ลำคมนาคมโลดแล่นทันสมัยส่วนทางการรถไฟต้องเจอชั้นสามติดแอ
พร้อมคณะรัฐมนตรี และสส ที่หลับตานึกถึงใคร ลืมตาได้คนนั้น พี่น้องหนองพอกเสียงต้อนรับนายกดั
ร์ รถไฟฟ้าทั้งสาย 21 เมตรเรื่องยาเสพติดพ่ายแพ้เพื่อไทยแท้ๆไว้ใจได้เลย
งๆ มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล
ครบครันทุ สิ่งสะดวกสบายแน่แท้เพื่อไทยแท้แท้
เสียงดังๆเสียงดังๆ
ไว้ใจ ได้
เดี๋ยวสิให้สื่อมวลชนบันทึกภาพครับพี่น้องครับ